สวัสดีครับผม
อะไรติดวะ
อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามให้กับอ่าหลายๆคอมเมนต์หลายๆคนที่ถามกันมาว่า อ่าออกกำลังกายแบบไหนนะครับที่เผาผลาญไขมันได้เร็วที่สุดเอาง่ายคือ burn ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมต้องขอบอกก่อนว่าอ่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผม อ่า ทฤษฎีทฤษฎีอะไรผมไม่รู้นะแต่อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มามาเริ่มกันดีกว่านะครับผม สำหรับผมเองนะ อ่ามาก่อน เมื่อก่อนที่ผมเล่น weight ผมต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนที่ผมเล่น weight training นะ ทุกครั้งที่หลังเล่นเสร็จเนี่ยผมต้องอ่า ปั่นจักรยานนะครับผมเวลาผมปั่นจักรยานผมจะปั่น burn แบบ sprinter sprinter เขาเรียกว่าอะไรอะแบบแบบเสือภูเขาอะที่เขาแบบที่เขาแบบหมอบแล้วก็ปั่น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 เน้นแบบเอารอบนะครับแต่เวลาผมปั่นตอนนั้นคือผมก็เพิ่ม incline คือเพิ่มความชันแล้วก็เน้นอ่าปั่นเร็วนะครับผมเร็วแล้วก็ชันแล้วก็สักประมาณสี่สิบนาทีคือเอาง่ายๆคือ รักษาระดับความเร็วปั่นไปอยู่อย่างนั้นปั่นอยู่อย่างนั้นนะครับผมคือบอกเลยว่าแบบ burn จริงเหงื่อแตกจริงนะครับแต่ แต่แบบเขาเรียกว่าอะไรการ cardio เนาะไม่ว่าจะอยู่บนลู่วิ่งหรือว่าจักรยานอะเวลาแม่งโคตรผ่านไปช้าเลยใครที่บอกว่าเวลาผ่านไปเร็วนะแสดงว่าคุณยังไม่เคยอยู่บนลู่วิ่งหรือว่าไม่เคยอยู่บนจักรยานนะครับ ปั่นจนโอ้โหเมื่อไหร่จะครบเวลาที่ว่ามองเวลาปุ๊บเฮ้ยผ่านไปสามสิบวิเองเหรอนะครับผมหลังๆมาก็แบบเริ่มมีการเอาเกมมาเล่นเอาหนังมาดูนะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังรู้สึกนานอยู่ดีนะ ตอนนั้นถามว่าลดไหมลดนะครับผมคุมอาหารไปด้วยนะครับตอนนั้นตอนนั้นที่เล่น weight training คุมอาหารไปด้วยเล่น weight training ด้วย cardio ด้วยถึงสามารถคุมน้ำหนักให้อยู่ใน ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจนะครับผมแต่แต่อาหารตอนนั้นคุมอาหารคุมอาหารถามว่าคุมหนักไหมผมว่าคุมหนักมากนะครับเล่น weight training ผมบอกเลยว่า โหคุมแทบเป็นแทบตายเลยนะเพื่อที่จะแบบ คงนะครับคงรูปร่างที่เราต้องการไว้ให้ได้อยู่ตลอดนะครับผม แต่ทีนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือหลังจากนั้นเนี่ยผมได้เปลี่ยน ทดลองวิธีการออกกำลังกายมาทุกรูปแบบแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมผมออกกำลังกายมาหลายปีมากนะสำหรับใครที่ออกกำลังกายแล้วแบบ เอ้ยยังไม่เห็นผลยังไม่เห็นสองสามเดือนไม่เห็นผลอะไรเราไม่คุยตรงนั้นนะครับผมเราคุยกันที่ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่สม่ำเสมอมีวินัยนะครับผมแล้วสิ่งที่เราทำตอนนั้นอ่ะมันจะมีผล มีผลตอบรับออกมาเองนะครับผมในอนาคตนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะอยากรูปร่างดีเนี่ยคุณก็อยากรูปร่างดีตามที่คุณต้องการนะครับผม นะทีนี้มาพูดถึงประเด็นที่เราจะพูดกันดีกว่าก็คือ ออกกำลังกายแบบไหน burn ไขมันได้ดีที่สุดนะครับผมนี่ผมก็เพิ่ง อ ออกกำลังกายมาแบบที่ burn ไขมันมานะดูดูสังเกตจากเหงื่อผมนะนะครับผม ถามว่าผม cardio ไหม ไม่ cardio เลยนะครับผมไม่ cardio เลย ถ้าเกิดไม่นับเล่นสเก็ตนะเพราะสเก็ตสเก็ตนี่ก็มามาเพิ่งเล่นทีหลังเหมือนกันนะครับผมแต่หลังจากก่อนหน้านั้นนะครับตั้งแต่เปลี่ยนมาเล่นสาย bodyweight ผมก็ไม่ cardio อีกเลย แต่น้ำหนักก็ลงเอาลงเอาลงเอาจนต้องกินเพื่อไม่ให้น้ำหนักลงนะครับผมถ้าเกิดคุณฝึกหนักจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย คุณต้องกินเพื่อไม่ให้น้ำหนักลง แล้วตอนนั้นนะคุณจะท้อกับการกิน คุณจะเหนื่อยกับการกินมากนะครับผม ผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณอยู่จุดเดียวกับผมเนี่ย ผมบอกเลยว่า เอาน้ำหนักขึ้น ยากมาก แบบเราอยากแบบบางทีเราก็อยากแบบเติมนั้นส่วนนั้นส่วนนี้ให้มันดูแบบเต็มอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ายากมาก แค่กินไม่ให้น้ำหนักลงนี่ก็แทบเป็นแทบตายนะครับนะตอนนี้นะครับผม ทีนี้ ถ้าการออกกำลังกายที่ burn ไขมันที่ดีที่สุด สำหรับตัวผมเองความเห็นส่วนตัวก็คือการ ออกกำลังกายจำพวกท่า static นะครับผม หลังจากที่ผมฝึกพวกท่า static มานะครับผม ผมก็ไม่เคย cardio อีกเลยนะครับผม แล้วก็น้ำหนักลงมีแต่ lean เอา lean เอาคมเอาชัดเอานะครับผม แล้วก็เส้นเลือดขึ้นเอานะครับ lean เพราะว่ามัน พวกท่าฝึกจำพวก static workout เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรฝึกกล้ามเนื้อขี้เกียจ ทำไมถึงเรียกว่ากล้ามเนื้อขี้เกียจ เพราะว่าคนไม่ค่อยชอบฝึกกัน เพราะมันยาก มัน มันเหนื่อยนะครับ แค่คิดก็ขี้เกียจแล้วนะครับผม อย่างเช่น ท่าจำพวกที่ต้องใช้การโฮ การค้างท่า ผมจะยกตัวอย่างให้ เช่น พวกท่า plank นะครับ plank นี่คือ basic basic เลยนะสำหรับท่า static ท่า static ก็คือพวกท่าจำพวกที่มันต้องค้าง ต้องเกร็ง ต้องโฮนะครับผม static มีเยอะมาก การนั่ง นั่งกำแพงค้างไว้ก็เป็นท่า static นะครับผม ท่าพวกนี้ท่าพวกนี้ยิ่งค้างได้นานนะครับผม มันจะยิ่งเผาผลาญได้เร็วนะครับผม มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขี้เกียจนะครับ กล้ามเนื้อที่เราไม่เคยถูกกระตุ้นนะครับผม กล้ามเนื้อพวกนั้นแหละ ไม่เชื่อคุณลองสังเกตนะ แค่คุณออกกำลังกายเนี่ย ปกติเนี่ยเข้าปกติเนี่ยสามชั่วโมง ปุ๊บเหงื่อออกไหมออก แต่คุณลองทำพวกท่า static สักห้านาทีอะเหงื่อคุณออกเยอะกว่าคุณออกกำลังกายสามชั่วโมงอีก เหงื่อคุณออกเยอะกว่าคุณ cardio เป็นชั่วโมงอีก ผมบอกเลย อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ผมทดสอบตัวเองมาแล้วนะครับผม แล้วก็มันพวกท่า static มันก็มีตั้งแต่ท่าพวกเนี้ยที่ผมให้ดู พวกแบบอ่า นั่งพิงกำแพงแบบค้างไว้นะครับ plank อะไรบ้างอีกอะ L-sit tuck planche hold ท่าที่อ่าพวกแบบ ต้องใช้ การเกร็งการค้างทั้งหลายนะครับผม แต่ผมแนะนำเลยนะ ใครที่ทำได้ทำเลยนะครับผม L-sit ถ้าใครอยากไม่อยาก cardio นะครับผม อันนี้ถ้าฝึกพวก static workout ก็เป็นอ่าหนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าหนึ่งในคำตอบที่ตอบโจทย์นะครับผมที่ตอบโจทย์มากๆที่สุดเลยด้วยซ้ำผมดีกว่าการ cardio อีกนะครับ cardio ยังต้องคุมอาหาร แต่คือพวกนี้ต้องกินเพื่อไม่ให้น้ำหนักลง คุณคิดดูเอาแล้วกันนะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งเริ่มฝึกมาแล้วจะกินเลยนะ คือคุณฝึกไปถึงณจุดหนึ่งเนี่ย คุณจะรู้ตัวคุณเองนะ ว่าแบบ ผมเคยมีช่วงหนึ่งที่เล่นแล้วอาทิตย์หนึ่งน้ำหนักลงไปห้าโลทั้งที่กินกินปกติเหมือน weight training ผมตกใจมากเลยผมโทรปรึกษาพี่รุ่นพี่ผมที่แบบเล่นเล่นอาสายนี้ก่อนเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดมึงจะเล่นสายเนี้ยมึงต้องกิน กินในทุกอย่างที่ขวางหน้า ห้ามคุมอาหาร ถ้าไม่นั้น ผอมตายแน่นอน แล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมหลังจากนั้นผมก็เริ่มกิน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 จน peak สุดอ่ะบุฟเฟ่สามมื้ออ่ะ แต่น้ำหนักไม่ขึ้นเลยอ่ะจริงๆบุฟเฟ่วันละสามมื้อสามมื้อช่วงที่ฝึกอ่ะแรกๆช่วงนั้นมันยังไม่เคยอ่ะแล้วกล้ามเนื้อมันแบบโอ้โหแบบมันเพิ่งถูก active กระตุ้นการเผาผลาญคือแบบสุดยอดมากนะครับผมบุฟเฟ่สามมื้อตอนนั้นผมน้ำหนักผมยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมน้ำหนักผมคงที่เลยอ่ะนะครับมาที่ท่าที่ผมอยากจะแนะนำพวกท่า static workout ที่เห็นผลเร็วที่สุดนะครับ คือท่า อ่า basic เลยแล้วกัน L-sit นะครับผม L-sit ท่านี้เลย เห็นไหมครับ เกร็งค้างไว้นะครับผม การที่เราเกร็งการที่เราค้างนานๆนะครับผม มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะสรีระมันจะบีบเข้ารูปเข้ารูปเข้ารูปไปเรื่อยนะครับ อย่างเช่นพวก cardio เราก็แค่วิ่งไขมันมันก็เอ่อลงธรรมดา มันก็ยังดูแบบนวลๆใช่ไหมครับผม แต่เล่นพวกเนี้ยมันจะ มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะบีบให้ควบแน่น ควบแน่น ควบแน่นจนเป็นพวกลายกล้ามเนื้อ นะครับผม cardio มันยังดูแบบนวลๆไม่มีอะไรใช่ไหมแต่พวกเนี้ยเวลาเล่นยิ่งเล่นแล้วอะความแข็งแรงได้นะครับ burn ไขมันได้กระชับ คือแบบแม่ง แน่นอะเอาง่ายดูเอาอย่างนี้แล้วกันอะ เนี่ยผมฝึกแต่พวก static workout ผมไม่ได้ cardio เลยนะครับผม ก็นี่ก็เป็น หนึ่งในความเห็นส่วนตัวเนาะนะครับที่ อ่า ที่บอกว่าการออกกำลังกายแบบเนี้ยเป็นการออกกำลังกายที่ burn ไขมันได้ดีที่สุดสำหรับผมก็คือพวกท่า static workout นะครับผมก็คือการพวกค้างท่าอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม อ่า ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละเนาะนะครับผมก็อยากจะมาแชร์นะครับว่า วันนี้ผมแค่อยากจะมาแชร์ว่าอ่าออกกำลังกายแบบไหนสำหรับผมความเห็นส่วนตัว แล้วมัน burn ไขมันดีที่สุดเห็นไหมผมทำแค่เมื่อกี้เอง ดูเหงื่อผมดิ ดูเหงื่อผมดินะครับผม แล้วอ๋อผมฝากไว้อย่างหนึ่งพวกท่า static นะครับผม ไม่จำเป็นต้องท่าออกกำลังกายก็ได้ ท่ายืดท่า stretching ที่มันต้องค้างท่านานๆนะครับผม ที่มันต้องค้างนานๆ คุณเชื่อไหม แค่คุณค้างเนี่ยสิบลมหายใจเหงื่อคุณแตกพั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 กเลยนะครับผม ใครที่บอกว่าการยืดการเล่นโยคะแล้วลดความอ้วนไม่ได้ ผมเถียงตายเลย เอาจริงๆนะครับผม เมื่อก่อน อันนี้นอกเรื่องนะ อันนี้นอกเรื่องนะ อันนี้จบจบไปที่อ่าด้าน static workout แล้วนะครับผม อ่า แล้วก็ผมจะบอกอีกหนึ่งวิธีที่อ่าเอาง่ายคือ ได้ทั้ง burn ได้ทั้งร่างได้ทั้งพวกแบบอ่าความคล่องตัวของร่างกาย ความยืดหยุ่นนะครับผม แล้วก็ความแข็งแรงของเส้นเอ็นนะครับ แล้วก็ ความสูงด้วย เอาเอาจริงๆความสูงด้วยก็ด้วยก็ด้วยนะครับผม นะ ก็คือการยืดการ stretching การโยคะนั่นเอง หลักการของมันเป็นยังไงทำไมมันถึงเล่นแล้วผอม ใช่ไหมครับ มาผมจะอธิบายให้ฟัง อธิบายวันนี้ดีป่าวะ หรือว่าเป็นคลิปหน้าดี อ่าเอาเป็นคลิปหน้าดีกว่านะยังไม่บอกยังไม่บอกก่อนยังไม่บอกยังไม่บอก โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าการออกกำลังกายที่อ่าสำหรับผมเนี่ยการออกกำลังกายที่ burn ไขมันได้ดีที่สุดอะคือการออกกำลังกายแบบ static workout ที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ แต่แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับว่าทำไม stretching แล้วก็เล่นโยคะถึงผอม มันมีหลักการยังไงทำให้ผอม แล้วก็ทำไมถึงช่วยเพิ่มความสูงนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมกับกด subscribe กดไม่ใช่กัด กด subscribe รอเลยครับผม เจอกัน